เคยสงสัยกันไหมว่าถ้าเกิดเราติดโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยจะสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหม เพิ่งจะมีการนำเสนองานวิจัยที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี่เอง เขาศึกษาเกี่ยวกับคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จาก สามสิบเก้า โรงพยาบาลในสหราชอาณาจักร คนที่ติดโควิด สิบเก้า และสามารถรักษาให้หายได้โดยสมบูรณ์แบบแปลว่าไม่ได้เป็นลองโควิด มีเพียง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว หนึ่ง ปี คนที่ฟื้นตัวและรักษาให้หายขาดได้ หลังจากออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว ห้า เดือน มีเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้หญิงมีโอกาสหายขาดได้น้อยกว่าผู้ชาย และคนที่จัดว่าอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นโรคอ้วน มีโอกาสหายขาดได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น คนที่มีโอกาสหายน้อยที่สุด คือคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยหนัก อยู่ในกลุ่มไหนกันบ้าง อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ หลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะ รีบดีท็อกออกจากร่างกายให้เร็วที่สุด ถ้าอยู่ในทางเดินอาหารร่างกายจะกำจัดซากเหล่านี้ออกเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึง สี่สิบเอ็ด วัน ถ้าอยู่ในระบบทางเดินหายใจ ร่างกายจะกำจัดออกต้องใช้ระยะเวลา สามสิบสาม วัน การดีท็อกร่างกายในปัจจุบันนี้ง่ายมาก แค่ทานไฟเบอร์พรีไบโอติกวันละหนึ่งซองค่ะ เขาจะช่วยกำจัดซากสิ่งที่ตกค้างออกและช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันให้ด้วย ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะ